งขึ้นเต็มแปลงเลยนะทุกคน เนี่ย ผักกระสังมึงดู คุณประโยชน์มันแบบสุดยอดเลยเนี่ยผักกระสัง แก้กรดพวกมีกรดยูริกพวกอย่างเอาไปต้มกินน้ำมันนะ พวกเก็บข้องอเข่านี่ ผักกระสังมึงใกล้ๆนี่ ขึ้นเต็มแปลงเลย ประโยชน์เสาคุณหลายมากเลย เนี่ยผักกระสัง แล้วจะเตรียมแปลงปลูก ผักกาดเขียวปีนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไป ต้มกินบ้าง
ที่บซักเด็กๆว่ะ <laughs> ที่บซักเด็กๆอะไร ข้างหลังจะเป็นแปลงมะเขือนะคะ แล้วเขาปรับแปลงหน้าดินให้นะคะ วันนี้เราจะลงผักอะไรพ่อ
ผักเขียวปีครับ
จะลงผักเขียวปีนะคะ
นี่ครับแม่บ้านปลูกตังโอไว้ งามอยู่ ใส่แดด ตั้งโอตั้งโอซูมเบิ่งดูนี่
เดี๋ยวเรามารอดูอีกทีตอนปลูกนะคะทุกคน ตอนนี้เขาปรับแปลงนี้เสร็จจะเสร็จแล้วนะคะทุกคน